มาม่าชาไข่มุกกันมั้ง ไม่รู้ว่า
มันมีแบบอะไรไงอะมันเป็นแบบสองระบบอ่ะ
อันนี้คือไข่มุกอ่ะใช่ไหม ไข่มุกหรืออะไรเนี่ย
เหมือนเยลลี่เลยไข่มุกเลยด้วย ลวกลวกปากกู
สวัสดีครับผมชื่อไม้นะครับอยู่กับช่อง Max Dechochai ผมแล้วก็บอสฟิชชิ่งแล้ว
บอสพิชิงครับผม
อืม วันนี้เราจะมากินอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
เราจะมีของลับสุดยอดขั้นเทพครับผม
มันคือมาม่าอะไรสักอย่างอ่ะมาม่าแปลกๆอ่ะ
รสอะไรเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนมาม่า
มาม่าชาไข่มุกกันมั้ง ไม่รู้ว่า
มันมีแบบอะไรไงอะมันเป็นแบบสองระบบอ่ะ
แปลก
มันมีแบบ
ใส่แบบน้ำแข็ง
อืมมีใส่น้ำแข็งด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยตัวตัวอย่างใช่ไหม
อืมใส่ใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็งอันนี้ก็แบบเดี๋ยวนะนี่นี่ อันนี้เป็นแบบ
เหมือนเหมือนเผ็ดเผ็ดร้อนอ่ะเออสักอย่างอ่ะแบบเผ็ดเผ็ดอ่ะ
เออเผ็ดร้อนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าหน้าตา
แต่กูยังคาใจเลยไอ้เนี่ยไอ้ที่มันใส่น้ำแข็งเนี่ยไข่มุกเนี่ย
ทำไม มันจะกินได้เหรอวะ
ไม่รู้อะ ไม่จะมารีวิวเนี่ย
ต้องลองกินดู ทุกคนก่อนก่อนที่เราจะไปต้มน้ำเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้าง
แกะให้ชมว่ามันมีกี่มันมีเครื่องอะไรมั่ง
อืม
แกะไม่สองกล้อง
เฮ้ยมันมีหลอดมันมีมันมีหลอดด้วยบอส
เฮ้ยเค เฮ้ยมีหลอดด้วยเหรอ
ผมมีหลอดไหม
กูเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
นี่มีช้อนหนึ่ง
นี่ คนหนึ่งโก้มันมีหลอดให้ด้วย
นี่
เฮ้ยดูช้อนบ้านเขาดิ
โคตรเฟี้ยวอ่ะบอส
มันเป็นอย่างเงี้ย จริงว่ะ นี่ถ้าเป็นของเราแบบสไตล์บ้านเราจะแบบ
แบบหักเออ
แบบงอใช่ป่ะงองอขึ้น
อันนี้คือไข่มุกอ่ะใช่ไหม ที่ในรูปอ่ะ
เย้
ไข่มุกไข่มุกไข่มุกหรืออะไรเนี่ย
เหมือนเยลลี่เลยไข่มุกเลยด้วย
มันจะมันจะเข้ากันเหรอบอส
ทำไมไข่มุกบริษัทนี้เขาให้น้อยวะมีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้แบบอะไรวะ เราเราเราต้องใส่หมดด้วยวะ
ยากเลยเราก็ใส่หมดเลยเนี่ยเขาให้มาแล้วก็ใส่หมดเลยรวมกันไปเลย
ใส่สองซองเลย
เออมันต้องอย่างนั้น
เอาไม่ใส่แยกแบบเขาเหรอ
อยากรู้ไงก็ใส่หมดเนี่ยเราได้รู้เนาะครับผู้ชมเนาะ
อ่าแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ไปต้มน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Okay.
บอสจะกินแบบเย็นๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมจะกินแบบไม่ใส่น้ำแข็ง
แต่ของผมนี่มันคือไงมันมันไม่มีน้ำแข็งอะแต่ผมจะแต่ผมจะใส่น้ำเย็นแทนนะ
เออไม่มีน้ำแข็ง ใช่
มันจะ work ก็แล้วผมไม่มีน้ำแข็งอะ
มันจะเข้ากันเหรอบอส
ไม่รู้อะลองดู เดี๋ยวผมได้เนี่ยน้ำเย็นมาผมจะใส่น้ำเย็นนะ
น้ำแข็งเราไม่มี
น้ำแข็งไม่มีนะผมจะผมมีน้ำเย็นนะ
มันต้องแทนกันได้นะ
น่าจะน่าจะน่ากินเหมือนกันนะ
นี่ทุกคน
ไม่รู้เยอะนะผมใส่ไปก่อนนะ
พอแล้วมั้ง
นิดนึง
โอ้กินน้ำเยอะขนาดนี้เลย
<laughs> เรามาใส่นี่เลยดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นไอ้เผ็ดๆมั้ง
เออ พริกอ่ะมันเหมือนอันนี้คือแบบไงผงผงนมอะมั้ง
น่าใช่อุ้ยหกดม
เออ
เฮ้ยแต่
กินเป็นไง
กินมันออกแบบ ออกแบบ พริกอ่ะมีออกกลิ่นชานิดนึงนะเออ
ใช่นะ นะ ไหนเป็นไงวะ
ลองดมด้วย โอ้ จริงป่ะ
เออ มันเหมือนมีกลิ่นชา
มันมีกลิ่นชาเฮ้ยแต่มันหอมอยู่นะ
เออ
แต่มันก็ฉุนพริกอยู่อ่ะเอาใส่เลยใส่มันหมดเลย เขาให้ใส่น้ำแข็งอ่ะใส่น้ำเย็น
มันทดแทนกันได้
แกะดูนิดนึง จะใส่ฟัน
นี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะอร่อยเหรอวะบอส ไม่น่า
นี่อะไรเออ
ผงผงผงเป็นแบบไหน
นี่จะเป็นผงอะผงขาวจะเป็นผงนมมั้ง
เนี่ยนะ
น่าใช่นม
อ๋อผงขาว
ดูนะผงนมเนี่ยใส่เลย
นะ
เหมือนเหมือนนมผงเด็กเลยอ่ะ
เออเหมือนแบบใส่ชงนมเด็กนะ อันนี้คือทีเด็ดเรา
นี่ signature เรา signature เราไข่มุก
ไข่มุก
นี่กูบีบจนมันเละ มาแล้วผม signature เลยดีกว่า มันจะ work เหรอวะโอ้ยมันเหนียวอ่ะดูดิ
เยิ้มเลยทุกคนเยิ้มเยิ้มเลย อือหือ
มันเหมือนเยลลี่อะท่านผู้ชม
ทำไมเขาให้มาน้อยวะ
เอาให้หมดนะไม่หมดไม่ได้เดี๋ยวไม่คุ้ม
เอาคนคน
เออเป็นช้อน อืม
ต้องมีอ้วกกันนะ
แต่ตามจริงอ่ะเอาจริงๆแล้วมันต้องใส่มันต้องต้มเป็นน้ำร้อนมันถึงจะละลาย แต่เราไม่มีน้ำแข็งไง
ใช่ไง
เราต้องใส่น้ำเย็นอ่ะกินแม่งเงี้ยเนี่ย
ดูดูหน้าตาทุกคนดู เหมือนอ้วกอ่ะ
เอางี้ไหม ถ้าถ้าสมมติเราเราใส่น้ำร้อนใช่ไหม
เออ
มันโดนความร้อนก็จะแบบละลายไปแต่นี่เราใส่น้ำเย็นไง
มันก็จะละลายออกใช่ มันก็จะละลาย
มันก็เลยเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ เหมือนมันเหมือนเอาง่ายๆเหมือนมันบูดอะ แข็งไม่มีทำไงได้นะคุณผู้ชมเนาะ
เออแล้วก็ทำแบบที่เรามีแหละ
ไม่ถ้า เรากินสองแก้วไงเนี่ย
อืม
ถ้าเราใส่น้ำร้อนเงี้ย มันก็จะร้อนหมดเลยมันก็ไม่มีเราไม่มีน้ำแข็งนะท่านผู้ชมผมก็ต้องทำอย่างเงี้ย
เออ ทุกคนน้ำแห้งๆมาแล้วน่ะจากน้ำเยอะๆ
เฮ้ย
อันนี้ผงนมใส่ก่อนเลย มันจะอร่อยไหมเนี่ย
มันไอ้นี่มั้ง ยังเรายังร้อนอยู่ร้อนอยู่
เออยังร้อนอยู่ของมึงน้ำเย็น แต่กูน้ำแห้งแล้ว
ปกติเขาต้องกินแบบต้มน้ำร้อนใส่สองแก้วเนาะแล้วก็ใส่นม
เอ๊ะมันมีผงในดำๆด้วยปะ เห็นไหม
อะไร
ผงดำๆอ่ะ
เราไม่โฟกัสเลย เออว่ะท่านผู้ชมมันมีผงอะไรดำๆไม่รู้อะ
เออ
อาจจะเป็นธาตุธาตุเหล็กมั้งสารอาหารเยอะ
ทานเหล็ก นี่อันนี้แบบ ผง อุ้ยหก
ผงนัวครับ นี่พิสูจน์กิน
กลิ่นกลิ่นเหมือนชา
เป็นไงบ้าง มาทำหน้าคุณแม็ก
มันมีแบบเผ็ดๆอ่ะ
นี่ก็ลงไปแล้วนะ
เผ็ดแบบแสบๆลิ้นอ่ะ
นี่ signature เราไข่มุก
อืมใส่ไหมใส่ใส่หมดอ่ะ
เหมือนเยลลี่นะผู้ชมไม่เหมือนไข่มุกเลยอะ
ดำๆไงไม่รู้ทุกคน
ไหนดู ตูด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 ู
อุ้ย
สร้างเอฟเฟกต์ในตัว
ทุกคนมันเหนียวอ่ะ
กว่าจะได้กินก็ลำบากอ่ะ
ใส่แค่นี้แหละพอแล้ว
อืม เจ็บ
ทุกคนมาเราถึงเวลากินแล้ว เอาแล้วทุกคนเราก็มาถึงขั้นตอนการกินแล้ว
Okay.
ชิมนะผมรสชาติว่าจะเป็นยังไงนะ
มากินของมึงกันดีกว่าบอส
อันนี้ของผมของผมเป็นเย็นนะ
ใส่ใส่น้ำเย็นเอา
ใช่แล้ว ตื่นเต้นนะ
กลิ่นมันก็ยังไงอ่ะก็เหมือนมาม่าปกติอ่ะ
อืม
แต่มีกลิ่นชาอยู่นิดนึง
นิดนึง
อืมแล้วก็มีรสเผ็ดๆอยู่
เฮ้ยลืมลืม
ลืมเลย
ลืมของขั้นสุดยอด
อะไรอ๋อหลอด
ลอง ลองลองแล้ว
ต้องดูดน้ำก่อนไหม
ไอ้น้อง
โอ้โหหลอดดู ยาวเฟี้ยวเลย ต้องกินอะไรเนี่ย
เป็น มาละ เนี่ยผมลองชิมว่าแบบเย็น
มันแสบคออ่ะ
อืมแต่พอ
อืมมันมีเผ็ดๆอยู่แล้วก็แสบคอ
แต่เอาจริงๆมัน
ลองของมึงนี่
มันจืดจืดไงไม่รู้
ลองของมึงนี่
แบบเย็นเป็นไง เย็นมันจะจืดๆไงแล้วถ้าผมกินอะมันแปลกๆอะ
อืม
ลวกลวกปากกู
นี่ไข่มุกเราทุกคน
ไข่มุกหายไปแล้วเนี่ย
นี่ไข่มุกเรา
เหมือนไข่ปลาไม่ถูกไหม
ไม่ใช่ไข่มุกอะ อืม เป็นไงบ้างรสชาติ อืม
แต่ไข่มุกอร่อยนะมันแบบเหนียวเหนียว
แล้วเส้นอ่ะแล้วเส้นอ่ะเป็นไงบ้าง
ซึ่งก็ อืดๆหน่อย
เส้นมันจืดๆอ่ะ
เออ คือเอาง่ายมันจืดหมดอ่ะไม่รู้ว่าใส่น้ำเยอะไปวะนะ
ไม่ไม่เยอะนะปกติก็พอกินได้นะ ทุกคนได้ยินเลยไหม
มีสิ มีศิลปินร้องเพลงด้วย
ทุกคนลองลองเงียบๆเลย
ศิลปิน
หรือว่าเราทำผิดสูตรละ
ไม่รู้
มันจืดไปหมดเลยอะทุกคน มีอยู่อย่างเดียวน้ำมันไม่จืด
เส้นจืด
อืม
ดูคอนเทนต์
เป็นไง
แสบคอ
ใช่ไหมมันมีพริก นี่แหละเนี่ย อือหือ แบบ
แสบคอ
อืม
มันก็มีกลิ่นอ่ะมีกลิ่นออกชานิดๆเต็มสิบแต่ผมให้ประมาณ ประมาณห้า มัน ชามันไม่เข้ากันนะเอาง่ายๆง่ายๆเลยนะมันไม่เข้ากันนะ
ไม่เข้าตั้งแต่แรกละ
อืม
เดี๋ยวทุกคนแต่
ไข่ปลา
มันก็เหนียวเหนียวเหนียวนึบนึบอยู่
แต่แต่มันอร่อยนะเนี่ย
อืมนี่
ไอ้ไข่มุกอะไร
แต่ลูกมันเล็กไปหน่อย
อืมเล็กมาก
ความรู้สึกมึงเป็นไงบ้าง
ไม่ปลื้ม
เนี่ย
กินไวๆยังอร่อยกว่า
คำแรกไปคิดว่ามันจะยังไงอ่ะจะอร่อยแต่มันก็
เก้าตอนมันคืออะไร
มันก็ได้อยู่นะ แต่มันไม่ผ่านอ่ะเออ
ไม่ผ่าน
บอกไม่ถูกอ่ะต้องลองกินดู
ต้องลองต้องต้องลองไปกินดูเอาที่ผมชอบนะผมชอบไข่มุกสุดละ
เออ
ที่ผมกินมานะ
เนี่ยมันเหนียวเหนียวนิ่มๆก็เลย หวานหวาน
เออ
แต่ผมเมื่อกี้ไม่อร่อยสองผงเลย
อืม
อืม
มันไม่เข้ากันหรอกง่าย ชอบกูแหละชอบที่สุดละ
อร่อยใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้มันเดือด
แต่เส้นมันก็จืดเส้น
เส้นจืด
อืมน้ำก็แสบคอแสบเลย
มันแบบเลี่ยนมันมันแล้ว
อืม
มันมี นมมา
มากินกินเส้นกับไข่มุกดิ มันก็จะมีความรู้สึกหวานหวานจืดจืดผสมกันหน่อย
อืม
เส้นกับไข่มุก
ก็แบบ จะเผ็ดก็เผ็ดเลยเงี้ยแต่หวานก็หวานเลย
อืม ใช่อะ
แต่พอมาเจอมันไม่เข้ากันเจ้าตอน
กินน้ำอ่ะแต่พอดูดน้ำปุ๊บอือหือ
แต่พอ
แสบ แค่ดูดนิดเดียวเอง เอาละทุกคน คลิปนี้ก็สรุปก็
สิบให้ห้า
อืมสิบให้ห้าแค่นั้นน่ะนะครับ
ชอบอยู่ชอบอยู่อย่างเดียวคือไข่มุกแค่นั้นเลย
แค่นั้นน่ะ <laughs> ทุกคนเอาไปลองกินได้ดู มันก็แล้วแต่คนชอบอะแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มึงชอบไหม
อืม
อืมอยากลองกินดูเฉยๆโอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคน ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝากช่อง Boss Fishing ด้วยนะครับผม
มันจะหิวนะ
คลิปหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างมา เดี๋ยวพวกผมจะทำให้ ตอนนี้คลิปว่าวคลิปอะไรก็ยังไม่ค่อยมี ฝนตกอยู่ช่วงนี้หน้าฝน
หน้าฝนอ่ะก็จะเรียกว่าช่วงหน้าหนาวนะ
อืมได้ละไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย